สวัสดีค่ะ พบกับพี่รักนิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองนะคะ วันนี้พี่รักนิสสันจะมาพูดถึงรถกระบะรุ่นนี้นะคะ รถกระบะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Black Edition นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่รักจะเปิดโปรดาวอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ โปรแรกเลยนะคะ พี่รักจะเปิดโปรดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสี่ งวดนะคะ โปรดาวที่สองนะคะ ลูกค้าดาวเริ่มต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะได้ดอกเบี้ยนาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบแปด งวดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าวันที่ลูกค้าออกรถเนี่ยลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ของนิสสันเนี่ยโดยทั่วไปลูกค้าทราบกันอยู่แล้วนะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำแล้วก็มีอักษรคำว่านาวาร่านะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าด้านข้างตรงรถตรงนี้รถ Black Edition รุ่นนี้นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกพี่รักก็จะติดให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ในวันที่ลูกค้าออกรถส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ไฟของ Black Edition รุ่นนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี Projector นะคะ ไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ พี่รักก็จะติดฝาครอบให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของเรื่องซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้มันจะติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ เป็นซุ้มล้อหกนิ้วนะคะ และในส่วนของเรื่องล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตรงนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสอง นะคะ แม็กก็จะเป็นลายใหม่นะคะ ซึ่งปกติรุ่นเดิมเนี่ยแม็กก็จะไม่ใช่ลายนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของเรื่อง ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างก็เป็นสีดำ และตรงนี้ก็จะมี เป็นสัญลักษณ์ที่ว่าเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นกล้อง Black Edition รุ่นนี้นะคะ จะเป็นกล้องรอบคัน ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ มือจับตรงนี้ก็จะเป็นมือจับสีดำนะคะ ปกติถ้าเป็นรุ่นก่อนมันจะเป็นมือจับโครเมียม แต่รุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสอง รุ่นนี้จะเป็นมือจับสีดำแหละ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นบันไดข้าง บันไดข้างตรงนี้นะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าเวลาขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ เวลาก้าวขาลง ซึ่งรถ Black Edition รุ่นนี้มันค่อนข้างที่จะสูง มีบันไดข้างก็ช่วยให้กับลูกค้าได้ สติกเกอร์ สติกเกอร์ก็จะเป็นสติกเกอร์ลายใหม่นะคะ รุ่นนี้แล้วก็จะมีคำว่า Black Edition ใส่ไปด้วย ไฟท้าย ไฟท้ายพี่รักก็จะมีติดครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยไฟท้ายสีดำนะคะ ส่วนกันชน กันชนนะคะ กันชนด้านท้ายก็จะติดกับมากับตัวรถอยู่แล้ว พร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุด แล้วก็มีกล้องข้างหลังด้วย เวลาที่ลูกค้าถอย ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะคะว่าภายในตัวรถ Black Edition รุ่นนี้มีอะไรบ้างนะคะ มารับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ Black Edition อย่างที่ลูกค้าทราบกันนี้นะคะ ว่าพวงมาลัยด้านขวาก็จะเป็นการเปิดปุ่มเครื่องเสียงเวลารับโทรศัพท์นะคะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นการเบาเสียงเพิ่มวิทยุ Black Edition รุ่นนี้สามารถควบคุมความเร็วได้นะคะ เวลาที่เราขับทางไกลลดการเมื่อยล้า ส่วนกระจกข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ เวลาที่ลูกค้าขับสามารถตัดแสงเวลาส่องเข้ามา ส่วนหน้าจอหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเนาะ แอร์อัตโนมัตินะคะ ซ้ายขวา รุ่นนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วตามที่พี่รักแจ้งแต่เบื้องต้นแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวางแก้วกาแฟไว้ได้สองจุดนะคะ ส่วนที่พักแขนเปิดขึ้นมาด้านข้างในตรงนี้นะคะ ก็สามารถจะมีที่ชาร์จแบตได้อยู่สองจุดนะคะ